โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยมันผม LOD ใช้ไฟกันอีกแล้วนะครับ ก็คือ ผมลงคลิปไป 19 ชั่วโมงที่ผ่านมาเลยเนาะ อ่ะและคุณอยากรู้ว่าแบบไอเพลงส้นตีนนี่มันคือเพลงอะไร นั่นแหละครับ มันคือเพลงอะไร คุณก็สงสัยว่ามันคือเพลงอะไร มันก็จะเป็นนี่แหละ <laughs> นี่แหละ นี่ แล้วก็คุณก็เลื่อนมาประมาณครึ่งเดียวนี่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 ทุกคน นี่เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นี่นี่ นี่แหละนี่ เท่ดีนะ <laughs> ผมก็เลยมาทำอินโทรซะเลย นะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำ โอ้